สวัสดีครับวันนี้นะครับผมภูมิสองสี่เก้าสี่นะครับวันนี้นะครับเรามีแผนนะครับจะเอาพระไปขายพี่เฉินนะครับผมอยากรู้ว่าพี่เฉินเนี่ย จะซื้อดีหรือเปล่านะครับจะซื้อดีสมชื่อเฉินลังเทพเปล่านะครับแล้วอยากรู้ว่าพี่เฉินเนี่ยจะจบราคาพระผมกี่องค์นะครับวันนี้นะครับผมเอามานี่ทั้งกระเป๋านะครับวันนี้เยอะมากนะครับวันนี้เราอยู่ที่พาณิชย์วันชั้นสองนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสามนะครับผมฝากฝากพี่เพื่อน FC นะครับติดตามไว้นะผมไปกันเลย ผมบอกเลยนะครับวันนี้นะครับว่า มวยมันแน่นอนครับ ผมบอกเลยนะครับว่าพี่เฉินนะโดนผมอัดแน่นอนวันนี้ ไปตามชมครับ
ผมเฉินลังเทพครับและ
สวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวนี่ทีละคนอ่า
อ้าว อ้าวอันนี้คนละอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลลังเทพและนี่น้อง
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับภูมิสองสี่เก้าครับ
ภูมิสองสี่เก้า ก็คือวันนี้ภูมิเป็นไงได้ข่าวว่าหิวจัด
หิวมากวันนี้ช่วงนี้หิวครับต้องการใช้เงินเยอะช่วงนี้ก็เลยหิว
หิวมากอ่า คือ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 มันเป็นยังไงเห็นได้ข่าวว่าช่วงนี้ซื้อพระกระจาย
คือ โอ้โหซื้อเยอะมากซื้อพัดติดมือบานเลยตอนนี้ติดมือขายได้บ้างบางส่วนก็เลยติดติดมือเยอะ
อ่า ติดมือเลย แล้ววันนี้จะจะเอาอะไรมาให้พี่ดูเนี่ย
วันนี้มีทีเด็ดมาครับ
อ่า
นี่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 วันนี้เอามาแบบกล่องลับๆนะเดี๋ยวดูนะ
ไหนไหนไหน
ล้วงยากหน่อยมันอยู่ในข้างในลึก
กล่องเดิมเปล่าเนี่ย
อ่าไหน
ไม่มีกล่องเดิมนี่กล่องที่เด็ดผมบอกเลยกล่องนี้เป็นกล่องที่
จะจะเอาอะไรมาขายเนี่ย
บรรพบุรุษของบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษอีกแล้วโอ้โห
เก็บมาให้ผม ตกทอดมาอีกทีนึง
เวลาเวลาภูมิมามาขายเนี่ยไม่มาจากบรรพบุรุษก็มาจากปู่ลุงหรืออะไรอย่างนี้ตลอดเลย
จากปู่จากลุง คือชุดนี้เป็นชุดที่ประ
เออ
ประสบการณ์เยอะมากผมบอกเลย
เดี๋ยวพี่ดูอะไรของพี่อ๋อ
นี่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 
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อุ้ยอันนี้ทุนทุนเก็บก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเบรกก่อนแป๊บเอาไปเอง
นะ
เดี๋ยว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 
อ้าวทำไมอ่ะ
ว่าไงเนี่ย ได้อะไรมา
ได้พระมาได้มาสององค์
ไหน ไหนไหนไหนไปซื้อใครมาเนี่ย
ใครอ่ะนี่หนุ่มพระรามสาม
เฮ้ยกล้าซื้อได้ยังไง
โอ้ยซื้อทุกทีต้องออกบัตรทุกที
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไหนโชว์โชว์กล้องดิ
นี่
เฮ้ยแล้วบัตรชื่ออะไรอ่ะ
เอ้ย
ฮะ
บัตรชื่ออะไร
ไหนดูดิชื่ออะไรเนี่ย
แก๊งนารากาศ
เอกนากาตะเดี๋ยวดูดิ
นากาตะ
เอกนากาตะนะครับ
นากาตะนากาตะนี่นากาตะนี่คืออะไร
เฮ้ยนามสกุลเขาอยู่แถวพัทยาปะเนี่ย
นากาตะนี่เออคุณพ้นเนี่ย
ไม่ใช่ นามสกุลอยู่แถวพัทยา
มันคืออะไรมันคืออะไร
ไม่เขาเป็นเขาคลองอย่างนั้น
ไม่มันคืออะไรมันคืออะไร
นากาตะคืออะไรครับ
เป็นน้องชายของเอกนารากะ
ไม่ชื่อนี้มันคืออะไร
มันอยู่แถวแถวร้านอาหารแถวแถวนาเกลือ
เฮ้ยเดี๋ยวหลังปั๊มไหมเหรอ
อ๋อ
เออที่
เอสโซ่ป่ะ
ไอ
ใช่
อันนี้อันนี้แลนด์มาร์คพัทยา
ไม่เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ
เออมันคืออะไรคุณบอกได้ไหมเนี่ย
ฮะ
มันคืออะไรเนี่ยไอ้นากาตะเนี่ย
มันคือสวรรค์ของคนบนดิน
โอ้โห
นี่คุณบอกกล้องหน่อยคืออะไรตอบหน่อย
คืออะไรไว้นากาตะเนี่ย
เอกนากาตะนี่คืออะไรคือสมัยก่อนคุณไปบ่อยใช่ไหม
อะไร นั่งจิบน้ำชาเฉินบ่อยกว่านั้นนะ
อ๋อจิบน้ำชา
ไม่เดี๋ยวนี่คุณมาซื้ออะไรอาโอ่งเขาเนี่ยกล้าซื้อได้ไง
ก็ไม่รู้ว่าพระเขานี่ซื้อทุกครั้งต้องออกบัตรทุกครั้งเสียวแวบเสียวแวบเลย
ต้องออกมาทุกครั้ง นี่พระอะไรนี่เขาเรียกพระโคนสมอใช่ไหม
ใช่โคนสมอง
คือพูดง่ายๆว่า
เสียวเสียวเสมอ
<laughs> ทำไมตอนแรกเขาเอามาขายคุณคุณยังไม่ซื้อต้องออกบัตรก่อนเหรอ
ก็เสียวเสมอครับต้องออกบัตรก่อน
เพราะว่าเขารับประกันอุดซ่อมนะ
ไม่
ไม่แต่รับ
ไม่รับประกันเก๊แท้รับแค่
เออ
รับ
อุดซ่อม
ไม่แต่รับประกันรับประกันอุดซ่อมนี่คือของเขานี่คืออะไรรู้ไหมรับประกันว่าเขาอุดซ่อมทุกองค์
มาตอนนี้ อ๋อ
รับประกันแค่อุดซ่อมแต่เก๊แท้พี่ไม่รับประกัน
เฮ้ยโอ้โหไม่ไม่ธรรมดาเนี่ยนี่ซื้อเขาแล้วจบแล้วเหรอ
เดี๋ยว
นี่องค์เบล
บาง
อันนี้อันนี้อะไรพระอะไรน้อง
เลอร์เลยเนี่ย
นี่
สมเด็จ
องค์ใหญ่มากเลย
นี่เอาสักองค์ไหมภูมิ
โคนสมอ
โหใส่โหแค่
ตลับเพชรเนี่ย
สมเด็จ
เฮ้ย
นี้ก็แค่นี้ก็หนักแล้วนะ
เอออยากได้ว่ะยังไม่เคยมีเลย
เนี่ยแลกกันได้เลยนะเนี่ยเนี่ยใหญ่กว่านั้นเยอะ
เออเอาว่าเอาแลกกันมาทั้งกล่อง
กล่องนึงน่าจะใส่คอนะ
เฮ้ยซื้อสององค์เลยเฮ้ยขอขอขอแบ่งองค์ไง
ได้ได้
เออเอางี้เดี๋ยวขอนอกรอบแล้วกันเดี๋ยวขอคอนเทนต์ก่อน
ได้ได้อ่ะ
รู้จักไหมพระอะไร
สนองก่อน
รู้ป่ะเนี่ยภูมิ
ไม่รู้จักเลย
เอา
นี่เขาเรียกว่าพระโคนสมอเอาใครปลุกเสกป๋าเอก
คนสมอง
ปลุกเสก
บอกมาหน่อย
ใครพวกเสกครับ
อันนี้กูยุทธยา
อ่า
ใครปลุกเสกต้องถามดิต้องถามคน
ใครพวกเสก
เฮ้ย
ขายดิ
ใครใครปลุกเสกครับ
อ่ะ
ใครปลุกเสกเนี่ย
คนที่ค่ายบางระจัน
ว่าใครชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
จันหนวดเที่ยวนะจัน
เป็นพระเหรอบวชเหรอวะ
ผมเริ่ม
เรื่องจริงเรา
ผมเริ่มจะไม่ผมเริ่มจะไม่ค่อยอยากได้แล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่
เอางี้เดี๋ยว
นี่ซื้อเพราะซื้อเพราะนี่เลย
ดูตอ
เออ
ได้โดนเที่ยว
รี่นี่
แต่พอพอซื้อ
เดี๋ยวจันหนวดเขี้ยวปลุกเสกพระเหรอวะ
ไอ้นี่ไอ้คนนี้ครับ คนนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยเวลาซื้อขายต้องมองตลอดเลย
เออ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เขาจะไปมีเรื่องเดียวเลย
ใจเย็นใจเย็นจอ
ใส่อะไรมาเนี่ยจาระบี
จอใจเย็น
เดี๋ยวจ๊อ
เฮ้ย
เดี๋ยวจ๊อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ไอ้หมู
เออ
เสียวขนลุกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจ๊อวันนี้ยังไม่ได้
เฮ้ยใจโอ้โห
ยังไม่ได้
เปิดจังวะพี่
แนะนำตัวกับมิรักแฟนเพลงเลยขอเดี๋ยวจ๊อสักทีนี่ นี่
เดี๋ยว
นี่
อันนี้เขาใส่อะไรใส่น้ำมันหรือ
ฝั่งฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เออ
จาระบีวะ
นี่จระบีเบอร์แปดนะ
ไป
อยู่ได้ประมาณเดือนอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
อะไรเบอร์แปด
เดือนหนึ่ง
ป๋าเอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์กันเดี๋ยวขอดูกับภูมิหน่อย
ได้ได้ได้
มา
นี่ยังไม่เข้าเรื่องเลยเนี่ยนี่ไม่เข้าเรื่องเลย
อ่านี่กำลังจะเข้าเรื่องแล้วเนี่ย ภูมิหน้ามันหิวจัดแล้ววันเนี้ย
หิวมากบอกเลย
เออเห็นเห็นได้ข่าวว่าจากงานสามพรานมาเนี่ยภูมิก็แบบโหซื้อพระมากมายเลย
โอ้โหได้เยอะได้เยอะซื้อพระแหล่มากซื้อหลายล้านครับ
แต่ว่าเออนี่สามพรานงานนี้ก็เดี๋ยวจะโชว์โชว์รูปที่อ่าลังเทพไปประกวดพระหน่อยเออแล้วลังเทพเนี่ยไปประกวดพระพี่นี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยวันวันนั้นไปอ่ะใส่เกงขาสั้น
อ่าใช่ครับ เออ
พอใส่เกงขาสั้นรับบัตร
โดน
ใส่ใส่
กรรมการปุ๊บ
พี่พศไล่ออกใช่ไหม
ไปเพราะอะไร
เขาไม่ให้เข้าในในงานประกวดเลย
ไม่ไม่ใส่ไปใส่ไปใส่เกงขาสั้นใส่ไป
ไม่รู้ไงคิดว่าอากาศ
ไม่ได้ใส่ไปเอาอากาศ
มัน
อากาศ
ร้อน
ร้อนปกติสามพรานจะใส่ขาสั้นไปตลอดมัน
มันร้อน
ใส่บ็อกเซอร์ไปไม่ใส่กางเกง
ร้อน
เออ
แล้วพอเข้าไปใช่พอเข้าไปเห็นเสร็จปุ๊บเดี๋ยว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 จะให้ลงคลิปที่ที่งานสามพรานให้ด้วยก็คือตอนเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอได้บัตรปุ๊บกำลังจะเดินเข้าเฮ้ยคนเขาบอกห้ามเข้าครับใส่ขาสั้นเอาชิบหายแล้ว
สวยแล้ว
รู้ว่าผมทำไงตอนหลังผมเดินไปไป
ทำไง
สาสาธิตสาธิตด้วยต้องสาธิตด้วยอ่ะอ่ะ
ที่ที่หน้าโต๊ะพี่พศ เออ ก็เดิน
ถอดยังไงอ่ะถอดถอดสาธิต
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตอนตอนแรกอะเดินเดินไปเ
ด้วย อ่ะเดินมาเดินมา
เฮ้ยต้องพูดแบบนี้ดิ
ดินไปเดินไม่ผมเดินไปที่หน้าโต๊ะพี่พศเลยแล้วก็ไปมุดมุดมุดผ้ามุดใต้โต๊ะแล้วเข้าไปแล้วก็แล้วผมก็เอาผ้าผ้ามาคลุมปิดปิดกางเกงแล้วก็ตัดสินรับพระ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไหนไหน
เออ
โอ้โห
สาธิตสาธิต
เว้ยอ่ะสาธิตอันนี้นี่ต้องข้างในอ่ะ
อ่า
อ่า
มุดเข้า
อ่า
มัน
มาอ่ะ
มุดเข้ามามุดเข้ามานี่โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
มันมุดมันมุดมุดมันมุดไม่ออกดิมันเตี้ยเกินนะพี่
ไม่มุดได้
เฮ้ยได้เนี่ย
มุดได้
อ่ะเอางั้นเลยเหรอ
เพื่อคนผู้ชมมันมุดได้อยู่แล้ว
มุดทางนู้นมามุดมุดทางนู้นมา
ก็ ก็คือตอนแรกอ่ะอ๋อต้องมุดทางโน้น
เฮ้ยเออเออเออ
มุดมุดเลยมุดเลย
ไม่ก็ก็ก็คือตอนแรกอ่ะ
มา เออ
ผมมาพี่พศด่าแหลกเลยบอกว่าเฮ้ยมึงใส่ขาสั้นเข้ามาได้ยังไงไม่รู้เรื่องเรียนหนังสือก็เกเรผิดระเบียบตั้งแต่เรียนแล้วโตขึ้นมาก็
อ่าเป็นพี่พศ อ่า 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 อ่า
ยังผิดระเบียบอีกเออไหนมุดโชว์
นิสัยยังไม่เปลี่ยน ใช่ แล้วตอนหลังพอพอพอเดินมาถึง
อันนี้อันนี้อันนี้คนยืนรอ
คนยืนรอพระ
อ่าเนี่ยยืนรอยืนรอพระ
คนยืนรอจะเอาพระมาส่งเต็มเลยตอนหลังผมก็มุดอย่างนี้เลย
ไง เอามุด
เนี่ย
มุดมุดมุดเลยมุด
โอ้โหมุดนี้เลย
มุดหญิงไป
เฮ้ยมุดจริงของจริงเล่น
มุดมุด
อยากให้พวกเราในพาน
จริงว่ะ เออ
เนี่ยพอ
แล้วก็แล้วแล้ว
นี่
แล้วไงต่อ
กางเกงอ่ะ
พอ
กางเกงหลุดตรงนู้น
ไม่พอมุดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีผ้าใช่ป่ะก็เอาผ้ามาคลุมกางเกงไม่ให้คนเห็น
เพราะอะไรป่ะกางเกงแม่งหลุดอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
แล้วก็นั่งตัดสินตัดสินสักพักนึงพอดีพี่พลน่ะมาถึงแล้วเขาก็บอกไอ้จอ
เกงเกงยีนตัวนี้ป่ะเนี่ยพี่พลเนี่ย
จอจอบอกว่าพี่พลเขามีกางเกงยีนอยู่ที่รถก็เลยเออดีก็ไปเลยไปเอากางเกงมาใส่ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู
อ่ะได้เดี๋ยวลองลงคลิป
เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยเลยวะ
ช่องผมด้วย โอ้แกแกมุดเหนื่อยออกกำลัง
เหนื่อย
นี่
กายไม่ออกเลยอ่ะขายผ้าอย่างเดียว
อันนี้ไอ้ที่เขามุดเนี่ยเขาเขาหลอกไอ้พี่มุดเฉยๆ
เออเอาจริงอ่ะไอ้เหี้ย
เก่งเก่งอยากดูอยากดู
คือเขาไม่ได้อยากดู
เออเหนื่อยไม่ดูแล้วภูมิเอาไปไป
เอ้ยเอ้ยเอาดีพี่เชื่อผมดูก่อนดูก่อนผมมีทีเด็ดมาให้พี่ดูนี่
อาภูมิจะขายอะไร อันนี้ไม่ใช่สายพี่เล่นนะสิ
อันนี้ นี่หลวงปู่โตะเป็นพระกิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเททอง
คือเอางี้ ภูมิมาอยากขายสององค์นี้
ใช่ อยากขายสองนี้นี่
<laughs> เออ
หิวมากด้วยตอนนี้
หิวเหรอแต่ที่เหลือไม่ไม่เปิดเหรอ
ราคาเท่าไหร่ก็โดน ที่เหลือที่เหลืออันนี้คือมันไม่ใช่ทางไม่เฉินอะคือมันเป็นพระแบบต้องแบบนอกสายใช่ใช่ใช่
อ๋อ นอกสายอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือพระ
นี่องค์นี้ติดที่หนึ่งมานะงานสามพานล่าสุดนะที่หนึ่งใช่
จริงเหรออ๋อ นี่ก็คือพระกิ่งพุทโธนะฮะ
ใช่ครับ
สร้างเป็นกิ่งรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่โต๊ะนะปีสองห้าสองสี่เดี๋ยวดูซิว่าจะซื้อจบไหมนะ
ใช่
คือพระพี่อ่ะบางทีไม่ได้ดูหรอกว่าใบประกาศจะต้องที่หนึ่งหรืออะไรเราพี่ดูจากจากความสวยของ
ครับดูที่ความสวยดูที่ความสวย
ไม่ใช่ว่าบางครั้งพระของภูมิจะไม่สวยหรืออะไรแต่บางทีสไตล์อ่ะอยู่ที่สไตล์อ่าใช่
อ่ะมันคนละแบบกันผมเข้าใจอยู่พี่
คือองค์นี้ก็จะเป็นโซนแบบออกอมน้ำทองนะภูมิอ่า
ใช่น้ำทองเลยหน่อย
แต่พี่อ่ะจะชอบเป็นโซนแบบออกจะมีผิวไฟ
แห้งๆเหรออ๋อผิวไฟ
แต่องค์นี้ถามว่าจมูกก็ดีทั้งคู่เลยนะภูมิจมูกเดิมผิวก็เดิม องค์นี้ก็จะมีฉลากนิดนึง
ครับ
ไม่โดนว่ะภูมิโกรธปะเนี่ย
จริงเหรอ
และนี่ก็ไม่ใช่สายเลยเนี่ยหลวงปู่ดุลเหรอ
จริงเหรอโห ไม่โดนจริงเหรอพี่
แต่องค์นี้แต่องค์นี้ผิวเดิมนะเนี่ย
ผิวเดิมผิวเดิมพี่
อืม
อืม
ไม่โดนไม่โกรธกันนะ
เหนือไม่โกรธไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ นี่คอนเทนต์เสียเลยเนี่ย
อืม และอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอะไรพี่รุ่นเนี้ยองค์เนี้ย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายนะ
เอาจริงเหรอ
อันนี้รูปหล่อไตรมาส
โอ้โห
อ่านี่รูปหล่อไตรมาส
รูปหล่อแต่โอ้ยโคตรสวย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ย
จอนี่มันภาพปูเดลสั้นเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยพี่ปล่อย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 เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
จออย่าอย่าหยุด
โอ้ย
จอใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มันดุอย่างวะ
เอ้ยจอใจเย็นใจเย็น
โยกมันอีกแล้ว
โคตรเจ็บเลยพี่โอ้โห
เขาแค่ขอดูอ่านั่งก่อนนั่งก่อนภูมิเฮ้ยวัน
พี่อย่างนี้ผมไม่ค่อยโอเคเลยเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ไม่ค่อยโอเคเหรอ
เออพี่เจ็บไปหมดเลยเนี่ย
วันนี้มันใส่จาระบีมาแม่ง
เพราะว่า
คือแรง
โคตรดุเลย
ไม่คือภูมิปกติภูมิไม่เคยไม่สุภาพเลยนะ
แรงเกินอ่ะคือเล่นแรงเกินอ่ะ ใช่ใช่โหจริงผมเป็นคนดีนะ
คือ คนดีแต่ว่าคราวนี้ภูมิแบบพระก็ไม่โดนพี่
อืมไม่โดนพี่ขึ้นอารมณ์ขึ้นดิเออ
แล้วแล้วขึ้นเลยอ๋ออ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยก็ได้แต่ว่ายังไม่ขายนะ
เออขอดูขอดูหน่อยองค์เนี้ย อ่ะขอดูก่อนขอดูก่อน
องค์นี้นี่คือรูปหล่อไตรมาสติดที่หนึ่งงานสามพาน
ใส่แล้วรอเลยนะ
สามพันเลยเหรอ
พระส่งประมาณสองพันองค์อ่ะ
กี่องค์ โอ้โหสองพัน
แล้ว จำนวน
เอ็ดเก้แล้วพี่รับกี่โมง
จำนวนการสร้างประมาณพันกว่าองค์
พันแล้วพี่เก๋เลย
อ่ะลองชมดูเล่นๆ
อ่ะขอส่องหน่อยพี่ขอส่องหน่อยขอส่องดูนะ
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ขายนะเพราะว่าพอได้ที่หนึ่งสามพานนี่มันเบ่งได้
โอ้ย ใช่องค์ที่พี่ลงปะที่ที่สวยๆเทพอ่ะ
องค์นี้แหละองค์นี้แหละองค์นี้แหละ
โอ้ยองค์นี้ผมอยากได้เหรอพี่บอกตรงบอกตรง
คือองค์นี้นะเป็นองค์ที่สวยสุดตั้งแต่ที่พี่เคยผ่านมือมาเลยเพราะว่าพี่เคยผ่านมือมาสององค์
ไม่ขายจริงเหรอ ไม่ขายจริงเหรอ
คือพี่อ่ะซื้อมาก็แพงแล้วแต่ว่า คือปกติเวลารุ่นนี้มันจะชอบมีแบบ
อืม
บล็อกแตก
เข้าใจเข้าใจบล็อกแตก
แล้วก็จะมีแบบลักษณะลมดำถ้าลมดำเนี่ยมันจะเจอเยอะแล้วก็อย่างนี้จะนิยมกว่าเขาเรียกลมมันปูแต่ยังอยากเก็บไว้ก่อน
ผิวโคตรสวยเลยผิวขึ้นลุงหน้าหลังเลยขอพี่
พี่ได้รูปหล่อไตรมาสนะส่วนใหญ่อะแป๊บเดียวไปเพราะว่าถ้าพี่จะซื้อรูปหล่อไตรมาสสักองค์พระองค์นั้นต้องสวยจริง
อืมพี่เฉิน วันเนี้ย
เอาอีกแล้ว
พระก็ขายไม่ได้
เออ
แม่งมาเจ็บตัวเพราะเดือดร้อนอีก
อ้าว
ผมขอซื้อพระองค์เนี้ย
โอ้ยอดควรเลยเหรอ
นะพี่นะถือว่าแบ่งน้องเลยวันนี้ขายพระไม่ได้ขอซื้อพระเถอะ
วันนี้ วันนี้มันดุมาก
โอ้โหอ้าวไหนบอกว่าหิว
อยากได้จริงๆคือพี่ ไม่หิวแล้วตอนนี้อยากได้พระ
อ้าว
คือขายไม่ได้ไม่เป็นไรซื้อพระเข้าเองดี
เออ
อืมเจ็บตัวก็เจ็บพี่พระก็ขายพี่เฉินไม่ได้ขอซื้อเพิ่มแล้วกัน
โอ้โห
ไอ้เรื่องเจ็บตัวมันธรรมดา
เออเรื่องมันธรรมดา
เก็บตัวมา
เออ
ธรรมดา
ธรรมดา
เจ็บจริงเจ็บจริงนะโอ้โห
อยู่แล้ว แต่วันนี้แม่งดุ
เออ
มองโคตรดุนะจริงก็เจอข้างนอกนะคนนี้
มากนะเนี่ยไอ้เนี่ย
เอาไงดีวะพี่พล
เลยเจอข้างนอกนี่นะ
นี่
ขอพี่นะผมเจ็บตัวเยอะวันนี้
พี่ นี่พี่นั่งกันมาตั้งสิบคนนะ
ไม่เป็นไรพี่เปิดลองเปิดราคามาพี่ซื้อมาหลายองค์นะพี่
เออ พี่ซื้อมาสองแสนห้าแต่ว่าสองแสนห้าตอนนั้นไม่ได้ติดที่หนึ่งนะ
ไม่เป็นไรพี่เปิดเท่าไหร่ อ่ะ
นี่ตลับลูกนี้ก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าถ้าภูมิอยากให้พี่เปิดพี่ก็เปิดราคาที่พี่พอใจนะพี่บอกไว้ก่อนเพราะพี่ไม่ได้จะมาขายนะภูมิจะเอาพระมาหลอกขายพี่
ครับ เงินแต่มันปิดก่อนปิดก่อนนะอันนี้อันนี้คือเก็บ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 ไว้เก็บไว้ก่อนอ่ะเก็บไว้ก่อนคืออันนี้คือเรื่องนี้จบไปแล้วเอาเรื่องนี้ดีกว่า
แต่ว่า อ่าปิดก่อน อ่า เปิดไหมพี่
ถามพี่พลหน่อย
นี่พี่ดูอะไรเนี่ย อะไรลิเวอร์พูลวูฟสามศูนย์
อันนี้อะไรลิเวอร์พูลยิงเหรอเนี่ย
ลิเวอร์พูลยิงอะไรโดนยิง
เอาที่สามศูนย์เอาเฮ้ย
โดนยิง
เฮ้ยพี่จ๊อบเฮ้ยลิเวอร์พูลแพ้วูฟสามศูนย์เหรอพี่
เฮ้ย เฮ้ยใครยิงใครเนี่ยพี่
เฮ้ย
คุณเจรังเทพคุณ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์
แชมป์
โอ้
แชมป์สิ่งแวดล้อม
อะไร
ครับเรือเหรอ
เขาพูดแชมป์ยอดสวย
อะไรอ่ะ
อันนี้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเลยนะ
อะไรอ่ะ
เอางี้ภูมิภูมิดูแล้วเราชอบจริงหรือเปล่า
โคตรสวยเลยชอบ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 จริงชอบจริงพี่เลยองค์นี้
พี่พลไอ้ภูมิมันมัน
ผมบอกเลยนะองค์นี้ผมชอบแต่พี่เฉินลงแล้วแต่ผมไม่กล้าถามตั้งแต่ลงครั้งแรก
ทำไม กลัวโดนแพงเหรอ
ก็พี่เฉินรอบที่แล้วผมถามพี่เฉินพี่เฉินไม่ออก
เออตอนเอ้ยตอนนั้นตอนที่ยังไม่ประกวดภูมิก็ถามใช่ป่ะแล้วพี่ตอบว่าอะไร
ก็ถามพี่เฉินก็ไม่ออกแต่พี่เฉินบอกว่าพี่เก็บไว้เก็บไว้ให้ลูกองค์เนี้ย
อ่า ให้ลูก
ลูกค้า
ลูกค้าไม่ใช่ดิพี่ไม่ให้เก็บไว้ให้ลูกค้าลูกของลูกค้า
อ๋อคือมีลูกของลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วเมียเมียลูกค้าเป็นเมียพี่
ภูมิ ใช่คือภูมิฟังไม่จบ เมียลูกค้าจะขายปกองค์เล็กๆอะไรอย่างนี้อันนี้ลูกของลูกค้ากำลังดี
อ๋อโอเค โอเค
พี่พลเอาไง
ทำไมขายแล้ว
มันมันไม่ใช่ขายมันจะฟิตซื้อเนี่ยมันอยากได้พอติดที่หนึ่งปุ๊บแม่งอยากได้ไอ้ภูมินี่นะบอกให้ภูมิสองสี่เก้าเนี่ยเขาพอพระเนี่ยแบบมีรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือเขาจะล่าเลยแล้วเขาก็จะสู้ราคา
อยากได้จริงอยากได้จริง อ่าผมพร้อมฟิตเสมอพี่บอกมาเลยดีกว่า
ถ้าแหมพร้อมฟิตมันเข้าทางเฉินลังเทพแล้วเนี่ยพี่
โค้ดแดงแป๊ดเลยเนี่ย
อ่าโอ้โหก้นเนี่ยขึ้นลุ้งหมดเลยแล้วอันนี้กิ่งดังนะ คือคือมีกิ่งปกติรุ่นนี้บางทีอ่ะกิ่งมันชอบไม่ค่อยดังแต่องค์นี้กิ่งดัง
อุ้ย ครับ กินดังกินดังจริง
แล้วก็องค์นี้นะจมูกร้อยผิวเนี่ยขึ้นเป็นเขาเรียกเกล็ดกระดี่
โคตรเดิมเลยพี่
เออคือ
แล้วจมูกที่เปิดเปิดนี่คือแบบมันมันมีแบบร่องๆไหนที่คือเดิมใช่ไหมแต่เป็นแบบบล็อกเลยพี่
ถ้าจมูกดำปิดปีเนี่ย
นะต้องระวัง
อันนั้นชอบแต้มแต่ไอ้พวกนี้มันมันจะเปิดนี้ภูมิ
อ่า
จำไว้เลยนะเข่าซ้ายเข่าขวา
ครับ
ปลายจมูกอะไรเงี้ยมันจะมันจะบางๆอย่างเงี้ยเหมือน
เอาปลายจมูก อันนี้เขาเรียกผิวมันปูลมดำ
ลมมันปูแต่คือลมดำมันจะเจอเยอะและรุ่นนี้บล็อกไม่แตกรุ่นนี้ปกติจริงๆแล้ว มันชอบเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็หัวเนี่ยบางทีก็จะยุบหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยสมบูรณ์หล่อออกมาบางทีแขนฟีบมือติดไม่เต็มหรืออะไรเงี้ยแต่องค์เนี้ย
จมูกจมูกสวยมาก
คือมันการันตีจากงานสามพานภูมิก็รู้ว่างานนี้เป็นไง
งานโอ้โหงานต่างประเทศงานใหญ่ต่างประเทศจริงและแข็งมาก
ปูดปูดปูดโต๊ะเนี่ยโอ้โหหลุดกันบาน
ก็รอยมืดอ่ะ หลุดบานครับพระ
ยัง
เดี๋ยวหลุดนี้ตกนะ
ที่ติดแชมป์แชมป์มาเนี่ยหลุดหลุดเยอะมาก
ใช่ก็อย่างพระเหรียญอ่า
ตกลงพื้น
<laughs> อย่างเหรียญรุ่นแรกอะที่พี่ซื้อภูมิไปอะ ได้ที่หนึ่งนะ
โอ้โห
อันนั้นไม่ตกไงเหรียญอื่นไม่ตกหมด
เออใช่ใช่
เหรียญวางก็ตก
อยากได้คืนเลยเหรียญนั้นเนี่ย
อ่าเหรียญนั้นมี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 ลูกค้านี่สนใจแล้วด้วยนะแต่พี่ก็ยังไม่เปิดราคานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนั้นซื้อภูมิมาเท่าไหร่นะที่เรามา
ประมาณห้าแสนบวกลบ
แล้วตอนนี้เราจะขายภูมิกลับเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดแสนก็บางๆ
เอาเท่าไหร่นะ ไม่บางแล้วนะสองแสนนะ
บางบางบาง
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวรอรอแป๊บนะครับทำพอดีทำคอนเทนต์ครับผมแล้วก็เอ่อเอางี้
ครับ
องค์เนี้ยแบ่งมันแล้วกันแต่ว่าเป็นราคาที่เราพอใจ
แรงนะ
รู้พี่ว่าไงเพราะว่านี่เขานั่งมา
เห็นเห็นเห็นกัน
เห็นกันไหมเนี่ยแต่แต่
เออ
ไม่ได้เห็นกับภูมิเห็นกับลิเวอร์พูลโดนสามศูนย์เฮ้ยท็อปท็อปขายไหมเนี่ยแมนไอเนี่ยลิเวอร์พูลโดนสามศูนย์นี่ขายดีไหม
ตั้งแต่เนี้ย อ๋อ อ๋อ อ๋อก็โดนไปเยอะ
เออ
ไปเลย
ขายไหมขายเนี่ย ลิเวอร์พูลแม่งโดนสามศูนย์นะ
ไม่พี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 ่พล
พี่ก็ต้องเห็นใจหน่อย
เออต้อง
แต่ผมเห็น
อืม
เห็นใจนะ
แต่ผมเห็นคุณเจรังเทพกำลังกำหมัดนะแล้วกัดฟันด้วย
โอ้ยอันนี้แก๊งแมนยูทั้งนั้นพี่บอกเลย
<laughs>
แมนยูทั้งนั้น
เอางี้แล้วกันพี่ผมขอเปิดแต่ว่าภูมิ
อ่า
อย่าโกรธกันนะเพราะพี่ไม่ได้อยากขายคือพระเครื่องเนี่ยผมบอกเลยพระไม่สวยเนี่ยบางทีเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธ ครับพี่
บางครั้งมาเปิดภูมิภูมิก็บอกเอออย่างนี้ผมไม่ซื้อหรืออาจจะบอกว่า
ใช่ใช่ใช่เข้าใจอยู่
ลองไปขายร้านอื่นละกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันยังอ่าลองไปขายร้านอื่นดีกว่าเข้าใจพี่เข้าใจ
แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นอารมณ์พระสวยถึงเราจะซื้อแพงและยิ่งถ้ามีดีกรีเนี่ย มันอยู่ที่อารมณ์ที่เราจะเปิดนะ
ถูกต้องถูกต้อง
องค์นี้เอางี้
ไม่เปิดดีกว่าไหมมันใส่แล้วหล่อไง
อะ เออ
อ๋อพี่
ทำไมถึงพี่ไม่อยากขายอ่ะ
อยากได้อยากได้
หล่อไง
ไม่อยาก
รวยมาก
พี่รวยด้วยไงเออ
ใช่
เออ
แล้วภาคนี้หล่อด้วยไง
ใช่
จานท็อปร้านเดียวมั้ยเนี่ยเดี๋ยวร้านพังเหรอเรา
เอางี้ภูมิซื้อไปเลยภูมิเท่าไหร่ต้องซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวแพง
พี่พี่พี่ขอเปิดพี่ซื้อมาสองแสนห้า องค์นี้ถ้าพี่ไม่ได้กำไรหนึ่งแสน
ห้ามต่ำล้านนะ
พี่ไม่ขาย
พี่เฉิน
แล้วพี่เพิ่งซื้อนี่นี่นี่ให้เห็นสดๆนะ
หนึ่งแสนแพงไปลดให้น้องหน่อยน้อง
ไม่
อะไรมันหนึ่งแสนบาทไป
น้อง
พี่ไม่ได้อยาก
วันนี้
คืออะไรวะ
ขายอ่ะ
ขายพระก็ขายไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ย
แม่งโดนเดี๋ยวจ้อแม่งทำเจ็บอีกคนเนี้ยพี่เห็นใจมั่งเห็นใจมั่งเลยนะแม่งขายพระพี่ก็ขายไม่ได้
โอ้ปวดควรด้วย
อากี้อากี้ไอเนี่ย
เออ
แต่อยากได้พระพี่อ่ะ
โอ้โห
มันเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่คือตรงนี้ผม
น่าสงสาร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเห็นเห็นมานานแล้วพี่
อืม
อากี้จอร์จทำให้เจ็บใช่ไหมใช่ไหมขอโทษจอร์จสนิทดิ
ขอนะ ใช่ใช่พี่ ครับ
เออรู้มั่งเออ
นี่
เออนี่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 
เมื่อกี้ยังด่าเขาอยู่เลย
เออเมื่อกี้ด่าเมื่อกี้ได้ยินเลยนะว่าด่าอะไรไอ้เหี้ยกูเจ็บ
โอ้ยอันนี้โคตรอันนี้ดีทุกอย่างนะ ไม่ใช่เมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้เขาดัดแขนให้เปล่า
โทษโทษที่ผมโทษเมื่อกี้ผมโทษนะ
เฮ้ย
เออดัด
ครับ
เฮ้ย
แขนให้เปล่าดัดแขน
เขาเขานวดให้อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อโอ้ยหายปวดเลยเมื่อกี้โอ้
เออ
เดี๋ยวสารเลวมากเลยนะ
ย
ใช่
ทำเขาแล้วให้เขาขอโทษเนี่ย
เนี่ยแหละคือพระเขาเรียกว่าพระสวยตอนแรกผมซื้อถามว่าราคาเนี่ยสองแสนห้าก็ราคาก็อยู่ในเกณฑ์แบบตึงๆแต่ว่าพอพระผมติดรางวัลที่หนึ่งคราวนี้ไม่มี limit แล้ว
ไม่มีเลยไม่มีราคากลางผมบอกเลย
แล้วถามว่าอย่างเงี้ยพี่ว่าภูมิอ่ะ ก็ไม่ได้เจอง่ายๆหรอกอย่างเงี้ยอืมพี่ผมสงสารมันอ่ะ
ไม่ง่ายพี่ ลดหน่อยนะ
นี่
อ่า
ลดให้มันสักหน่อยแล้วกันเอางี้ ถ้าพี่ให้ราคานี้แล้วอย่าต่อแล้วนะเพราะว่าถ้าราคานี้ถ้าพี่จะขายอ่ะคือคือใครเอาก็เอาไม่เอาก็อย่าเอาแต่ถือว่าภูมิก็เคยแบ่งพระให้พี่
ได้พี่ ครับ
นะ เอางี้พี่ลดให้สองหมื่นแล้วไม่ต้องต่อแล้วนะเอากับไม่เอา
ขอพิจารณาอีกทีหนึ่ง
อ่าเป็นลองพิจารณาอีกทีหนึ่งเอากับไม่เอา
รถ รถขโมยเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลือสามแสนสาม
สองแสนสามฮะไม่มี
อ่าสามแสนสามเราก็กำไรแปดหมื่น นั่งกันมาสิบคน
โอเคพี่จบตามนั้นจบแล้วกล่องที่หนึ่งพี่กล่องที่หนึ่งมีไหม
<laughs> จบไหมอ่า มีมีเออเดี๋ยว
อ่ะ
เอ้ยเรามีกล่องตั้งแต่คุณปู่นะ
เออ มีมีมี
กล่องไม่เป็นไรกล่อง
เนี่ยกล่องกล่องจากวัด
แต่กล่องเนี่ยสั่นก็ถือโทรศัพท์อยู่ลืมอ่ะเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบให้เพราะว่ามันมีมันมีลงมีรูปอยู่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนตอนท้ายก็ได้ โอนตังก่อนเท่าไหร่สาม
โอน
เอ้ยโอนเบอร์ผมนะพี่
แสนสาม
พี่อยากสรุปจบเท่าไหร่
จบที่ราคาสามแสนสามหมื่นบาทครับผม นี่
มาโอนก่อน
รูปหล่อไตรมาส
บัญชีนี้เลยบัญชีนี้ไม่ใช่บัญชีพี่
บัญชีใคร
บัญชีกสิกร
บัญชีพี่แม่งออกอย่างเดียว
ครับ
เนี่ย
อ่ะห้าหนึ่งสาม
โอนกสิกร ห้าหนึ่งสาม เก้า
อ่าชื่อพจนาถเนี่ยเฮ้ยป๋าเอกกลับแล้วเหรอ
กลับไปแล้ว
อ๋อเหรอกลับเร็วจังวะ
พจนาถนะครับรูปหล่อไตรมาส
อ่า ก็เดี๋ยว
นี่เก็บไว้ลูกค้าแบบผมหรือไง
เก็บให้ลูกให้ลูก
เก็บให้ลูกเพราะไอ้ไอ้ภูมิพูดอย่างนี้ทุกครั้งนะแต่วันต่อมาที่ไปอยู่ไปอยู่กับลูกคนไหนก็ไม่รู้โอเคอ่า
ให้ลูกเรียบร้อยครับ นี่นี่เรียบร้อยเรียบร้อย เบอร์ด้วยนะฝากเบอร์ด้วยนะครับลูกพี่
ปรับเปิดนี่
นี่
นี่รับแล้วเรียบร้อย
โอเคดูโชว์นี้ครับ
อ่า โอเค ก็จบไปที่เรียบร้อยคือจริงๆองค์นี้พี่ยังไม่ได้อยากขายเนี่ย
ขอบคุณพี่เฉินมากนะพี่ที่แบ่งให้ผมคุณพี่พลด้วยขอบคุณด้วยนะครับ
คือ เอ้ยแล้วแล้วภูมิภูมินึกยังไงมาเก็บหลวงปู่ทิมเนี่ย
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขากำลังจะยกแผนอยู่อย่า
อ๋
อ๋อ
เพิ่งเดี๋ยวเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเอ
อ นี
ขอโทษนะครับขอโทษนะเมื่อกี้ที่ด่าแล้วนะพี่ขอโทษนะพี่ผม
่ เออเมื่อกี้
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
ผมไม่
เมื่อกี้เอางี้เมื่อกี้เมื่อกี้ภูมิพูดว่าอะไรนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่เห็นเมื่อกี้ผมดูบอลอ่ะอีกรอบได้ไหม
เออ เมื่อกี้
เฮ้ย
พี่ภูมิพูดอะไรนะกูเจ็บอะไรนะอะไรนะพี่ภูมิพูดภูมิพูดอะไรนะ
ไม่เอา อะไร กูไม่ไหวแล้วกูเจ็บไอ้เหี้ยพอแล้ว
เดี๋ยว
ไม่เหลือนี่โกรธแล้ว
พี่ไม่เห็นอ่ะเฮ้ยพี่ไม่เห็นผมไม่เห็นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษไอ้
จอใจเย็นเขาโอนตังละจอใจเย็นเขาโอนตังละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอนตังค์ โอ้โหแม่งเลยแม่งซื้อพระต้องมางอด้วย
ไม่แล้วแล้วภูมิคิดยังไงอยู่ๆทำไมถึงมาเก็บปู่ทิมปกติ
คือผมเป็นคนศรัทธาหลวงปู่ทิมอยู่แล้วพี่ใช่คือจริงๆในพวง
อ๋อ
เราหรือลูก
ในคอเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีหลวงปู่ทิมเลย
เดี๋ยวเราหรือลูก
ทั้งลูกทั้งเรา
เอาลูกเอาลูก
ถ้าถ้าเราวันหนึ่งเราใช้ไปสักพักหนึ่งลูกเราก็จะมา
อ่ะ
ไม่ปกติภูมิชอบพระรูปหล่อเหรอหรือเปล่า
เอาต่อ ภูมิเป็นคนภูมิเป็นคนชอบพระรูปหล่ออยู่แล้ว
ลูกอะไร ลูกค้าลูกค้า
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพระเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าถามว่ารูปหล่อไตรมาสถ้าเทียบกับ
ลูกค้าไม่รู้
เหรียญเจริญพรล่างอย่างนี้หาหาสวยจริงยากกว่านะ
หาใช่ครับผมบอกเลย
เออ
คือคือผมบอก
ไม่ค่อยเจอ
องค์นี้ผมชอบตรงไหนว่าผิว
อืม
แล้วก็หน้าตาของพ่อนี่ชัดเจนมากคราบแป้งติดอยู่เลยและอย่างหนึ่งเป็น
นี่คราบคราบแป้งติดครบหมดเลยอ่า
เดี๋ยวเพิ่งโรยไปใช่ไหม
พระของพี่เฉินลังเทพ
ใช่เพิ่งโรยไป
นะจริงเหรอ
ทำไมอ่ะชอบเหลือเกินไปซื้อพระตอน
คือซื้อซื้อเฉินลังเทพมาขายได้ตลอดเลย
ของของเออ ขายได้กำไรทีนึง
ต่อให้แพงก็ขายได้ตลอด
เพราะอะไรเอางี้ ภูมิลองบอกเอฟ
ไม่จบ
ซี ดิว่า
ไม่จบ
เวลาลูกค้าของภูมิทักทักมาหาพี่มันเป็นยัง
ไม่จบ
อ่าคือ
ไงเออ
ไม่จบ
จริงๆอ่ะผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะมีลูกค้าเล่าให้ผมฟังนะว่าอะไรรู้ป่ะ
เอาอีกแล้ว เอา
คือเขาทักหาพี่เฉินนะประมาณสี่วันห้าวันก็แล้วหกวันก็แล้วเดือนสองเดือนก็แล้ว
โอ้
เออ
แม่งไม่ตอบเลย
<laughs> จริงอ่ะอ่านแล้วไม่ตอบเหรอ
ผมพูดเลยนะสิบคนก็พูดแบบนี้สิบคนยี่สิบคนก็พูดแบบนี้ยี่สิบคน
เออ แล้วแล้วเป็นลูกค้าดีๆทั้งนั้นเลย
และดีๆทั้งนั้นที่ซื้อผมดีๆทั้งนั้นเลย
เออ
คือพี่เฉินแบบผมก็บอกเลยผมไม่ได้พูดไงบอกว่าพี่เฉินน่าจะเป็นคนติดนะครับเขาน่าจะรวยมาก
เออ <laughs> แล้วเขามาถามภูมิเหรอหลายคนไหม
ใช่เขาถามผมหลายคนมากหลายคนมาก
เดี๋ยวโทรหาไม่ติดใช่ไหม
เออ
โทรหาพี่ตั้งคืนพระทั้งนี้มาคืนพระด้วยนะ
เปล่า
เออ
มีมาคืนพระด้วยนะ
นี่
คืนพระ
ก็ซื้อพี่เฉินไปตอนนั้นมหาเสน่ห์แปดหมื่นจะมาคืนได้ไม่เห็นสามหมื่นแม่งสุดท้ายผมได้ซื้อได้ไงองค์นั้นอะ
ที่ไม่ที่ไม่รับอ่ะ อ้าว
เฮ้ย
จริง
มีด้วยเหรอไม่ไม่ไม่เห็นเลย
มีก็เขาบอกพี่เฉินไม่ตอบอะ
ไม่ตอบโอ้ยเฮีย
ก็เรา
ราคาหลุดเลย
ติดเกินอะราคาหลุดเกิน
ไม่เดี๋ยวก็ลูกค้าพามาคืนเยอะไง
เออ
เออ
ปิดเครื่องนั่งดอน
อ๋อเลยเป็นแค่นี้เลย
เออ
ไม่ใช่หรอก
ขาย
อ๋ออันนี้ก็คือลูกค้ากูแล้วพอพอพอเขาซื้อพี่ไม่ได้ภูมิมาขอซื้อก็เสร็จพวกเขาหมดเลย
ก็เสร็จแล้วเขาหมดเลยเขาก็ขอเพราะว่ามันเป็นพระที่เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นพระของเหมือนแบรนด์เราซื้อแบรนด์หลุยอะ
เออ องค์นี้คนโทรมาไอ้คนแชทมาถามมาเยอะนะแต่พี่ไม่ไม่ตอบใครเลยเพราะเราไม่ได้คิดจะขายไง
เยอะมากไหม แล้วทำไมขายน้องชายคนนี้พี่
ก็คือถ้าขายคนอื่นเนี่ยถ้าขายคนอื่นเนี่ยพี่เต็มที่ก็กำไรสองหมื่น
บอกบอกให้ FC ท่านดูให้ดูหน่อย
ใช่
แต่ขายภูมิมันได้แปดหมื่นไง
อ่าอ๋อ
ใช่ก็ต้องขายอ่ะ
เปล่าอันนี้พูดเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เห็นว่าภูมิอ่ะคือแบ่งพระให้เราคือพวกเราเป็นแบบพี่ๆน้องๆกันคือเจอพระเนี่ยมันแบ่งทางกันถามว่าองค์เนี้ยพี่เคยคุยกับพี่พลแล้วว่า
ครับ
ติดที่หนึ่งอย่างนี้แล้วอะถ้าต่ำกำไรต่ำแสนไม่ขายหรอก
ครับ
เอออันนี้ก็เลย อ่ะ
ขอบคุณพี่เฉินจริงขอบคุณทุกคนด้วย
คือภูมิก็คือแบ่งปันเรามาตลอดแล้วก็คิดว่าเอาแปดหมื่นแล้วกันบางๆ
ครับครับ
เพราะว่าพี่พี่เพิ่งซื้อได้แค่สองอาทิตย์แล้วพี่กำไรแปดหมื่น
ครับไม่เป็นไรพี่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วกำไรเรื่องกำไร จริงๆมันคือความสามารถพี่นะมันคือมันคือแบรนด์ของพี่แบรนด์เฉินประเทศ
ไม่คือเราซื้อเนี่ยตอนแรกพระไม่ได้ติดรางวัลไม่เคยประกวดแต่พอประกวดพอมาติดที่หนึ่งราคามันจะมันจะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
up เลยมันจะกระโดดเลย
ใช่ใช่ใช่
เวลาเราเล่นพระเราจะรู้กันอยู่แล้ว พระเนี่ยสมมติถ้าพี่ขายตอนที่ไม่ได้ว่ามีใบรางวัลที่หนึ่งอ่ะพี่อาจจะขายได้อยู่ประมาณสัก สามแสน
อ่า
สามแสนบวกลบก็ได้แต่พอมันได้รางวัลที่หนึ่งแล้วปุ๊บ
อ่าสามสามลบใช่ใช่
คือแล้วแต่เรา
ครับแล้วเป็นงานใหญ่ในประเทศงานนี้หินมากบอกเลยโคตรหิน
จะไอ้นี่ละ งานนี้โคตรหิน เก็บเงินได้ตั้งยี่สิบกว่าล้าน
โอ้โหเยอะมากแล้วแล้วแล้วคนประกวดส่งเยอะมากต่อแถวทีมนี่ต่อแถวยาวมากวันนั้นไปต่อแถว
เออ เห็นบอกว่าพระหลุดกันบานเลย
หลุดบานหลุดบานที่หนึ่งแชมป์แชมป์ในงานนี้หลุดเยอะมาก
อืม ก็ยังไงก็ขอบคุณภูมิแล้วกัน
ครับขอบคุณพี่เฉินเหมือนกันครับพี่ขอบคุณพี่เฉินมาก
อ่าก็แบ่งปันกันพวกกัน
ครับ
ก็ยังไงก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด
ครับ อืม
subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเฉินลังเทพและช่องน้องภูมิสองสี่เก้าด้วยนะครับ
สองสี่เก้านะครับผมครับ
เมื่อกี้ขาดอะไรขาดอะไรไหมความคิด
ขาดอะไรพี่
ใครต้องเห็นเลย
เห็นไม่มีนะ เมนเออมีเมนเออ
ความคิดเห็นเออคอมเมนต์หน่อยมาด่าหน่อย
อ่าคอมเมนต์ฝากมาด่าหน่อยจะด่า
เออคอมเมนต์มาด่าเลย
เออ
อะไรก็ได้จะด่าก็ได้คือจะด่าอะไรก็ด่า
อยากอยากโดนด่าอะไรเงี้ยเออ
อยากโดน
ได้เลยครับ
จะจะด่าคนนี้ไม่ด่า
ใช่ใช่
อ่า
คนนี้แต่ผมไม่ได้
เออ
ใช่
ผมไม่ได้ผมไม่เอาละหรือด่า
ก็
ขอบคุณพี่เฉินจริงครับพี่วันนี้
หรือด่าคนนี้ด่าคนนี้ไหม
อ่านี
อันนี้อย่านะ
่
อันนี้เต็มที่เลยด่าให้เต็มที่
<laughs> ก็โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอ้ย เดี๋ยวเจ๊า
สวัสดีครับ
ก่อนจบ สักที นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยนี
ไอ้ครั้งนึงโอเค
่
เม้นด่าได้เต็มที่เลยนะ
เอาให้เต็มพิกัดผมบอกเลยด่าถึงจอไม่
โอเค
อยากด่าอยากด่านะ
ได้ด่าผมไปเจอกันครับ
บ๊ายบาย